กูจะลงเอ้ยไม่ โครงการ คนเหนื่อย
เออ
ไม่อยากเตะบอลเหรอ
ถอย
อยากไหม
อยู่ ไอสนามครับ
อ๋อไอ้นี่มันเป็น academy ตัวนี้ ใช่ไหม
รากหญ้า
อ๋อ รากหญ้าเหรอ
วันเสาร์จะเจอกับหมา
เออนี่แหละวันเสาร์ก็ไปแข่งนะนี่ ผ่านไหมเธอผ่านหรือยัง
ผ่านครับ
เออ รากหญ้า กับหมูป่าเห็นไหมมันจะมีสองอันเนี้ย ใช่ไหม หมาหรือหมูหมาเออลืมกูก็พูดผิด
หมาครับ
ของเธออยู่อะไร
หมูป่า
ไอ้แก๊ปผ่านหรือยัง เขาก็ว่าไอ้แก๊ปมันไม่ผ่านการคัดตัว วันเสาร์นี่คุณจะไปดูนะ
แข่งกันที่ไหน
แข่งที่ไหน สนามไหนฟิล์ม
น่าจะสนามมทบ24
อ๋อให้ประจักษ์